สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพาชมพิธีการตั้งศาลพระภูมิบ้านใหม่กันนะครับ ซึ่งในตอนเช้าเราจะทำพิธีไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เดิมกันก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราจะทำพิธีลงหลุมมงคล ซึ่งวัตถุมงคลของเราจะประกอบไปด้วย ไม้มงคลเก้าชนิด เพชรนิลจินดา เบี้ยแก้เบี้ยจันทร์ ใบเงินทองนาค แผ่นเงินแผ่นทอง ข้าวตอกดอกไม้นะครับ หลังจากนั้นเราจะให้ช่างปิดหลุมมงคล และช่างศาลพระภูมิ เข้าติดตั้งศาลพระภูมิ ในส่วนของศาลพระภูมิจะเป็นสีขาว เงิน เทา คุมโทนให้เข้ากับตัวบ้านนะครับ มีการไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์พระแม่ธรณีก่อนเริ่มทำพิธี หลังจากนั้นพราหมณ์ก็จะเริ่มทำพิธีในการตั้งศาลพระภูมิ
ราชามิ อาจาริยัง สัพพเมโทสัง
อันนี้เป็นภาพบรรยากาศภายในพิธี ซึ่งถือว่าวันนี้อากาศดีเลยทีเดียว แดดก็ไม่ได้ร้อน ฝนก็ไม่ได้ตก ผ่านลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับ หนึ่งในของไหว้ของเรานั้นก็คือกล้วย ซึ่งเป็นผลผลิตภายในสวนของเราเอง ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ